อ่ะ สวัสดีครับ มาดูกันอีกรอบหนึ่ง ผมได้ชื่อคลิปแล้ว คุยกันก่อนตก ต่อไปนี้เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนจากช่วงรีวิวคันเป็นคุยกันก่อนเทสนะครับกับคัน รอบนี้มากับนี่ครับ อย่างที่บอกไว้ในคลิปเก่าของคัน Daiwa Street Machine Gun Clash Type T ว่า พอดีว่ากำลังจะไปสอยมา Tulala ห้าสิบห้า คันอะไรครับนะ Tulala นี่ครับ กระรอกตกปลา คันเขาจะเป็นคันสายอินดี้หน่อยนะครับ ตามสไตล์เจ้าของแบรนด์ที่ก็น่าค่อนข้างจะเป็นคนอินดี้พอตัวแหละ จุดประสงค์ในการทำคันคือต้องการคันที่คันเดียวพกพาสะดวก แล้วก็ไปได้ทั่ว เดี๋ยวไปกันเหมือนเดิมครับ ไวๆ ไปดูคันกัน เป็นคันต่อโคนนะครับ เปลี่ยนมุมกล้องเปลี่ยนอะไรบ้าง จะได้แบบดูง่ายขึ้น ถ้าใครชอบมุมกล้องเดิมก็เม้นบอกได้นะครับ หรือว่าชอบมุมกล้องใหม่ก็ผมจะได้เปลี่ยนมุมเป็นมุมนี้แทน ริวซีเป็นฟูจินะ ส่วนเนื้อแบงค์ตัวคันอะไรต่างๆนี่บอกตรงๆเลยครับว่าไม่มีข้อมูลอะไรเลย คันโคตรอินดี้อะครับนะ ขออภัยนะครับ ถ้าแบบไม่สุภาพกับคำว่าโคตร เพิ่งสอยจากเซเว่นซีเลย เหลือคันสุดท้ายแล้วด้วย อีกคันนึงที่เหลือก็น่าจะเป็นตัวโชว์เลยสำหรับตัว ห้าสิบห้า นะครับอ่ะ ตามนี้เลย Tulala Pimenta Bombada ห้าสิบห้า พี ซี วางไกด์แปดตัวนะครับ ไกด์เป็นซิกลิง ตัวเฟรมไกด์เป็นไทเทเนียมทรงเคส่วนตรงอื่นของคัน ไม่มีบอกอะไรไว้เลยครับ สุดปะล่ะครับ ใช้คำว่าอิหยังวะได้เลยครับกับคันตัวนี้ สเปคคันเท่าที่รู้นะครับ มีแค่คร่าวๆ ก็คือ น้ำหนักคัน หนึ่งร้อยสามสิบห้า กรัม Max พี อี แปด ความยาว ห้าจุดห้า ฟุต ส่วนเวทที่รองรับนะครับ เวทคัน เวทเหยื่อที่รองรับ เวทกว้างมากๆ สิบห้า กรัมถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมอะครับ สำหรับรุ่น ห้าสิบห้า เขาก็จะมีซีรีส์คันของเขานะ เป็นณเวลาตอนนี้นะครับ เท่าที่ยังหาซื้อได้นะ ก็น่าจะเป็น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมนึกก่อน ก็จะเป็น สี่เจ็ด สี่แปด ห้าสอง ห้าสาม ห้าห้า ห้าหก ห้าเก้า หกสี่ รู้สึกจะมี ห้าเจ็ด อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แต่ก็ต้องลองดูว่ายังหาได้ไหม มา เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันสดๆเห็นไหมครับ ร้อย ร้อยสามสิบสองกรัม ผมดูอีกที ร้อยสี่สิบสอง หรือ ร้อยสามสิบสอง อ่ะ ไม่ใช่ คันไม่ลอย ต้องเอาให้มันลอย ร้อยสี่สิบห้ากรัม ตามสเปคจริงๆที่บอกคือ ร้อยสามสิบห้า ใช่ไหมครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้นี้อืม ตามสเปคในเว็บคือ ร้อยสามสิบห้า กรัม เวทเหยื่อควบคุมก็ สิบห้า กรัมถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม อย่างที่บอกครับ เวทคือ เวทเขากว้างอะครับ กว้างมากๆ กว้างจนแบบ เฮ้ย ได้เหรอ น้าจะถามเหมือนกันใช่ไหมครับว่าได้จริงเหรอนะ สิบห้า กรัมถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม อ่า ถ้าตัว ห้าเก้า เนี่ย เวทเขา สิบห้า กรัมถึง สามร้อย กรัมเลยนะครับ กับด้วยคันที่เป็นแค่เนี้ย เนี่ยแหละครับถึงซื้อมา ผมเป็นคนชอบคันสั้นอยู่แล้วด้วย แล้วคันเขาก็จะยาวแค่ห้าฟุตห้า ประกบแล้วก็ สวยครับเนื้อแบงค์เนื้อแบงค์ไม่รู้จริงๆเลยนะครับว่าใช้แบงค์อะไรทำแต่ คันเขาค่อนข้างเหนียว ไม่ใช่ใช้คำว่าค่อนข้างเหนียวดีกว่าครับ เหนียวแบบเหนียวบ้าพลังมากส่วน ความอินดี้ของผู้ผลิตเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับหน้าตาของ Bombada เทรุว่า เดี๋ยวนะเห็นนะก็คงบอกว่าเอนดี้จริงๆแหละ อย่าง ตัวห้าเก้า ห้าเก้านี่เขาเอาไปงัด เคแมนเลยนะครับจระเข้ ยาวสี่เมตรเดี๋ยวจะขึ้นคลิปเล็กๆให้ดูข้างล่างนะครับว่า งัดกันจริงๆบอม Tulala เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างคันดูเหมือนจะแข็งๆ แต่ sense คัน sense คันดีมากๆอาจจะเพราะส่วนหนึ่งเพราะคันสั้น ก็เลย ส่งถึงมือไวเนี่ยครับน่าดูปลายคัน ดีดเหยื่อดีแน่นอนส่วนงัดแล้วเป็นยังไง ก็ชุดเนี้ยคันตัวเนี้ยผมสั่งมาต้องเรียกว่าไปซื้อดีกว่าไปซื้อที่เซเว่นซี แล้วเดี๋ยวจะจับรอกที่มีกำลังเบรกสักสิบกิโลขึ้นไปจนถึงสิบสี่กิโล แล้วเดี๋ยวไปทำคลิปอะไรมันๆกันครับอาจจะลองเอาไปอัดปลาบึก กำลัง เดี๋ยวลองตะล่อมตะล่อมนะที่ตกด้วยกันอยู่บ่อยๆก่อนว่าไปกันไหมเอา ไป test ปลาบึกกับรอกเบรกสิบสี่โลดูว่า เอาเขาอยู่เปล่าหาอะไรมันๆทำบ้างครับส่วนคันนี้เหมือนเดิมเดี๋ยวเอาไปอัดเทพาให้ดูอยากให้เห็น action คันครับ ให้เห็นคันเวลาลง กับ ความเหนียวของคัน คันเขาดูเหมือนแข็งแต่จริงๆแล้ว action นุ่มมากนะครับนุ่มแล้วก็ power lift คันนี่คือแบบ เหลือเฟือจริงๆเหลือกินเหลือใช้มากกับคัน Tulala แบรนด์ที่แบบสุดแสนจะอินดี้ อันนี้ก็ไม่ต้องอะไรมากมายครับสั้นๆมีคำถามความคิดเห็นยังไงหรือว่า ต้องการทราบข้อมูลอะไรเพิ่มไว้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ของเพจ Bombada ให้ใน ตรงข้างใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับลองเข้าไปดูครับเผื่อน้าๆท่านใดสนใจ อยาก ได้บ้างหรือว่าอยากเฮ้ยนะครับผมชอบเหมือนกันเลยคันสั้นๆเจ๋งจริงไหมรอดูคลิป test ครับกับวันเสาร์นี้ test Pimenta ห้าสิบห้า Bombada Tulala บอกไว้ก่อนเลยครับว่ามันแน่งัดกันให้สุดฤทธิ์สุดเดชดูกันไปเลยครับว่ามันเจ๋งจริงอย่างที่ผมบอกไหมกับ กระรอกซ่าบ้าพลังคันอีหยังวะครับ ไว้เจอกันคลิป test วันเสาร์ครับกับ Bombada Tulala ห้าสิบห้าเดี๋ยวก็คลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับลาไปก่อน มีอะไร สงสัยเม้นไว้ได้ครับ ผมเข้าไปตอบให้เท่า ที่จะไวได้ที่สุดที่เห็นทันทีครับหกโมงเช้า หรือว่าบางทีมัน ตื่นขึ้นมาดึกๆตีสามตีสี่ผมก็เข้าไปตอบครับ แล้วแต่ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับ เจอกันกับคลิปเทสวันเสาร์ มันแค่ไหนอะไรยังไง รอดูวันเสาร์ครับ ขอบคุณครับสำหรับน้าที่เข้าเข้ามารับชม รับฟังขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ